สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวของวิภาวีสีทองมาฝากกันค่ะ ตอนนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าวิภาวีเนี่ยเล่นให้กับสโมสรฮุนไดที่ลีกเกาหลีใต้นะคะ โดยล่าสุดนะคะ แมตช์ล่าสุดวิภาวีสีทองเนี่ยเจ็บเข่าค่ะ จังหวะที่พุ่งรับบอลเสิร์ฟ เกมที่เอาชนะนะคะ แก้แค้นเรดสปาร์คไปได้สำเร็จนะคะ ซึ่งเรดสปาร์คเนี่ยเป็นทีมของเมกาวาตีนะคะ เป็นผู้เล่นจากอินโดนีเซียที่เคยได้ MVP ในลีกเกาหลีใต้ในเลกแรกไปแล้วค่ะ โดยเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะที่ผ่านมาควันหลงนะคะ หลังการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-2024 รอบที่ 2 ฮุนไดฮิลสเตทนะคะ ต้นสังกัดของวิภาวีสีทองเนี่ย ชนะแทจอนซองควานจางเรดสปาร์คที่นำมาโดยเมกาวาตีบีหลังตัวเก่งทีมชาติอินโดนีเซียไปแบบสุดมันเลยค่ะ 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 28-26 24-26 25-21 และ 25-16 ค่ะ เกมนี้นะคะช่วงกลางเซตที่ 4 มีจังหวะที่วิภาวีสีทองเราเนี่ยพุ่งรับบอลเสิร์ฟของฝั่งเรดสปาร์คนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนักค่ะ โค้ชเห็นท่าไม่ดีค่ะ รีบเปลี่ยนเธอออกไปพักข้างสนามทันที คาดว่าเธอน่าจะได้รับบาดเจ็บบริเวณเข่า เบื้องต้นนะคะยังไม่มีรายงานออกมาว่าเธอได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน ยังไงทางรายการ Volley Crazy นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับวิภาวีสีทองค่ะ ในแมตช์การแข่งขันที่ยังเหลืออยู่ในลีกเกาหลีใต้ค่ะ ขอให้เธอหายเจ็บไวๆนะคะ และถ้ามีข่าวความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของวิภาวีสีทองนะคะ ทางรายการ Volley Crazy ไม่พลาดที่จะเอานำเสนออย่างแน่นอนค่ะ และในโปรแกรมต่อไปนะคะ ทีมฮุนไดฮิลสเตทมีคิวพบกับทีม Pink Spider ที่นำมาโดยคิมยอนคยองค่ะซูเปอร์สตาร์อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลา 14 นาฬิกาค่ะ และแน่นอนค่ะ ทางรายการ Volley Crazy นะคะ ไม่พลาดที่จะเอาลิงก์รับชมย้อนหลัง การแข่งขันในแมตช์ต่อไปของทีมฮุนไดฮิลสเตทของวิภาวีสีทอง มาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ รอติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างกับอาการบาดเจ็บของวิภาวีสีทองในลีกเกาหลีใต้ในครั้งนี้ จะเจ็บมากหรือเจ็บน้อยเดี๋ยวเราต้องมารอฟังข่าวกันนะคะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ